สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่บริเวณริมสระน้ำพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่นะครับ ข้างสะพานแดง วันนี้จะพาทุกท่านมาผ่อนคลายกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ แล้วก็มาดูความสามารถของนักศึกษากับการเล่นดนตรีนะครับ แคนนั่นเอง เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับน้องนักศึกษานะครับ นี่คือน้องนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์นะครับ สวัสดีครับน้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาพูดคุยนะครับ
ครับผม
น้องโตมอน
ครับผม
หรือว่าชื่อจริงก็คือ
นายสุรเดช วงษาครับ เป็นนักศึกษาหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา คณะศิลปศาสตร์ของม.อุบลเราครับผม
ครับ ปีสองนะครับ
ปีสองครับผม
ครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาผ่อนคลายมาพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับ โตมอนนี้ถ้าพูดถึงแคนนี้เป็นดนตรีพื้นบ้านอีสาน
แม่นครับเว้าภาษาบ้านเฮาซะเนาะ
โตมอนนี่ก็เป็นคนอีสานคนจังหวัดไหน
คนนครพนม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
นครพนมหม่องเลยบ่หม่องหม่องแคนเลยบ่
แม่นครับ เป็นนครพนมนี่เป็นอุตสาหกรรมเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับสิอยู่ชุมชนบ้านท่าเรืออำเภอนาหว้าจังหวัดนครพนมครับครับ
อ่าเรื่องของแคนนี่เป็นเป็นความชอบเฉพาะตัวเลยบ่หรือยังไง
แม่นครับแคนนี่คือมักมาแต่น้อยแต่น้อยประกอบกับเจ้าของนี่มักหมอลำพร้อมครับ
อืม
ก็เลยมีปณิธานในใจว่าบ้าว่าเกิดมาศาสตร์หนึ่งนี่ให้มันเล่นเครื่องดนตรีอีสานอันหนึงได้นำเพิ่นแหน่ว่าซั่นครับก็เลยเป็น
หมายถึงเว้ากับเจ้าของนี่บ่
แม่นครับเว้านะกับเจ้าของนี่ล่ะเห็นผู้อื่นเป่านี่คือมาอ่อนซ้อนเพิ่นแท้ว่าซั่น
พี่น้องบ้านเฮาพ่อแม่ตายายหยังเพิ่นบ่มีทางนี้เลยบ่
บ่ครับบ่มีเสื้อสายหมอลำเลยจักมักแต่จังได๋ก็ยังงงเจ้าของอยู่นะครับ
เอ้า สอดมา
แม่นครับสอดมา
ลูกเฮือนหนึ่งสิสอดอยู่ผู้หนึ่งเอาเป็นง่ายๆความสามารถพิเศษมีหยังแหน่
อ่ามีหลักๆที่ผมปฏิบัติที่เฮ็ดมานี่มีเป่าแคน
อืม
มีลำ
อืม
อืมเป็นผู้นำทางศาสนาพิธีไหว้พระรับศีล
เอ้า
อาราธนาธรรมอาราธนาเทศน์สู่ขวัญนี่ก็ได้แน่จักหน่อย
เอ้า
อืมนะครับเป็นงานมงคลหมดนี่แน่นครับ
หมอสูตรตินี่ ป๊าดบวชเรียนมาบ่
อ๋อเคยบวชอยู่สมัยตั้งแต่อันปห้าจนว่าฮอดมสองเออบวชตัวนี้เป็นบวชสามเณรลูกแก้วภาคฤดูร้อนเพิ่นนะครับก็เลยเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ช่วงนั้นมาก็พอได้เอามาซอยวัดวาศาสนาของไทเฮาเนี่ยครับพอได้เป็นผู้นำนะครับของชุมชน
โอ้ อืม เป็นหลายโพดผู้เดียวนะเห็นบอกว่าทางพญาก็บอกเป็นนำบ่
<laughs> ก็ต้อง แม่นครับพอได้อยู่ครับพญากัน
พญานี่แต่งเองหรือว่าเว้านำผู้เฒ่าผู้โสเพิ่นเคยเว้า
พญาเนี่ยมันก็มีหลายจิตจลักษณะครับแต่งเองแน่ก็มีอย่างเช่นงานเฮาออกไป
อืม
เออซอยงานราษฎร์งานหลวงเฮาก็ประพันธ์ขึ้นเองเออเฮาเอาไปสั่งสอนคนไปเว้าเป็นโฆษกในงานเฮาก็เอาพญาที่เพิ่นบันทึกในตำราไปเว้ามันจังขลังครับผม
พญาในใบลานนี่นะ
แม่นครับในคัมภีร์ในใบลานนี่
คือจังได๋เนี่ยเอาสมมุติมีมีคำใดแหน่เว้าพญาเบิ่ง
อืมคันสิคอยแต่บุญมาค้ำคันบ่ทำก็บ่แม่นคอยแต่บุญส่งให้มันสิได้บ่อนใดเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เป็นพญา
อืม
อืมอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พะลานหิน อยากมีศีลให้ฆ่าพ่อตีแม่
อืม
อยากให้หมู่มาแวให้ฆ่าหมู่เดียวกัน อยากมีสีสันให้นอนดินเกียกฝุ่น อยากอบอุ่นอาบน้ำยามหนาว อยากขึ้นปลาขาวให้แบก อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก อยากตกนรกให้เขาวัดฟังธรรมนี่
อืม
เป็นอันผญาปริศนาธรรมเพิ่นว่า อืมผู้เฒ่าสมัยตะกี้นักปราชญ์นี่เก่งครับ
เอ้า
อยากปลูกข้าวให้อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินนี่ก็ความหมายคือว่าอยากกินข้าวนี่ปลูกใส่พระลานหิน พระลานหินน่ะก็คือบาตรของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ตักบาตรใส่ตักข้าวใส่ในบาตรเอาของใส่บาตรอืมก็สิได้กินในศาสนาต่อไป
อ้าว
เป็นบุญเป็นค้ำหนุนอยู่ไป
เดี๋ยว โตมรนี่อายุเท่าใด
ยี่สิบปีครับผม
ยี่สิบปียังมากระดอกกระเดือแท้จังคือจังฮู้หลายแท้
มัก ครับ อันนี้อายุ
ฮู้เลิกแฮงแม้กระทั่งเรื่องของอิหยังก็ประเพณีต่างๆแม่นบ่ที่ที่ว่าเป็นหมอธรรมหมอหยังน่ะ
นี่ ครับ
ก็เฮ็ดได้
ครับ บางตำรานี่บ่ให้เด็กบ่ให้เด็กน้อยเรียนเด้หมอธรรมเพราะว่ามันแพ้เจ้าของเพิ่นว่าเรียนหมอสูตรมันสิตายไวว่าแต่เพิ่นว่านั่นนะแต่ว่าก็มีหลายสำนักมีครูหลายคนเพิ่นก็ว่ามันบ่เกี่ยวกันดอกการเกิดการแก่การตายบ่มีไผมากำหนดเฮาได้หั้นนะครับ
อืม เออแม่นๆอืม แม่น
ก็เฮ็ดไปตาม
เราปฏิบัติดีเนาะ
แม่นปฏิบัติดี
ครับ
อิหยังก็บ่สู้บุญสู้กรรมเฮาดอกเพิ่นว่า
เอาเป็นว่าโตมรนี่มีความสามารถคือการเป่าแคน แคนที่โตมรถืออยู่นี่คือแม่นยาวคักแท้ ปกติแคนเขาสิสั้นๆ
แม่นครับผมนี่ผมสั่งเฮ็ดพิเศษเมตรสี่สิบห้าครับเป็นคีย์ C minor ครับตัวนี้
ปาดโธ่
มูลค่าอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ครับซื้อมา
เฮ็ดพิเศษสั่งพิเศษเองเลย
แม่นครับ
หมายถึงจั่งใดที่ว่าอั่นโตมรนี่ อ่า เรียนรู้การเป่าแคนนี่ มีอาจารย์สอนบ่ก่อ
บ่มีครับผมผมบ่มีอาจารย์สอนผมเบิ่งใน YouTube มา
เอ้า
จำนำเพิ่นมาบ่มีผู้ใดมาจับมือผมเป่าลมนี่ก็คิดเอาเองก็ถูกแหน่บ่ถูกแหน่
ท่องจั่งใด ท่อง ท่องคีย์จั่งใด
ท่องเอาโน้ตเฮาก็ฟังโน้ตฟังอันลายเพิ่นมาเฮาก็แกะเอาโดอย่างเช่นลายสีโคตาบุญจังซี้เนาะ
อา
มันก็สิมีโน้ตไปใต้โตมันอยู่เฮาก็เอามาใส่โดโดมีเลมีโดเลมีลาซอนมีเลโดลาโดโดมีเลโดเลมีโดลาซอนมีเลมีซอนลาประมาณนี้ครับเฮาก็มาท่องเลยจังเช่นนี้โดโดมีเลโดเลมีนี่แล้วก็ท่องท่องไปก็เอามาเป่า
เอา เอ้า
ค่อยๆจับมือไปทีละ
เฮ็ดง่ายปานนั้นบ่ว่าซั้นไผก็เป่าได้ติซั้นนี่
<laughs> แม่นครับแต่ว่าก็ฝึกฝนอยู่ประมาณเดือน เป็นรายเดือนอยู่เด้ครับเพื่อสิได้ก็ได้
โอ้ย ยากอยู่ถ้าบ่มีพรสวรรค์น่ะ
แม่นครับเพื่อสิ ตัดลมเอง
แล้วบัดทีนี้ อันแคนที่โตมรถืออยู่นี่ เป็นแคนสำหรับหมอลำฝ่าย ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย
เป็นของผู้หญิงครับผู้หญิงนี่สิมีเอกลักษณ์เพิ่นคืออ่าผู้หญิงที่ใส่แขนใหญ่แขนยาว
อืม
แขนใหญ่แขนยาวนี่เอกลักษณ์เพิ่นก็สิคือมีเสียงใหญ่เสียงทุ้มเสียงต่ำ
อา
ของผู้ชายนี่ก็สิเป็นประมาณอ่าเก้าสิบเซนเมตรหนึ่งสิมีเสียงอ่าสูงเสียงแหลมนะครับเสียงน้อยตัวนั้นนะ
อืม อืม
เพิ่นก็ตัดใส่ต่างหากครับผมมีหลายคีย์ A มี C มี G ไปแล้วแต่ผู้ใดสิลำถือครับผม
โอ้ แต่ว่าตกกระเป๋าได้ทุกทุกทุก
ครับครับมีมีมีลูกซ้ำกันครับเป็นลูกแคนแปดก็ได้
ประเภทเลย เออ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 
อืมก็มีเสพท่อกัน
มือนี่สิเป่าโชว์อยู่แม่นบ่
แม่นครับเป่าโซจากหน่อยอยู่ครับ
เออเป่าโชว์จังหน่อยบัดนี้เห็นบอกว่าเป็นหมอลำนำ
ครับ
จังไหนมักหมอลำจังไหนลำแนวใด
ครับหมอลำนี่ผมมันมักหมอลำมาตั้งแต่น้อยบัดนี้เคยไปยกคู่กับศิลปินมรดกอีสานผู้หนึ่ง
อืม
ที่เป็นหมู่กับศิลปินแห่งชาติคือคุณแม่บุญช่วงเด่นดวงอยู่อุดรธานี
โอ้หมอลำดังตัวนั้น
เป็นคู่กับคุณแม่ชวีวรรณดำเนิน
โอ้ยคัก
ศิลปินแห่งชาติตอนนั้นไปยกอยู่เจ็ดพันก็ไปเรียนอยู่ประมาณเดือนสองเดือนก็โอ้ได้เดินก่อนได้จังซั่นนะครับก็พอได้มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือวันเสาร์วันอาทิตย์คันมีผู้ใดโทรมาไปซอยงานบุญสังฆทานเด้อบุญกฐินเด้อก็ไปซอยพอได้เงินพันสองพันมาจ่ายค่าห้องค่าหออันนี้ก็ถือว่า
หาเงินเจ้าของส่งเจ้าของเรียนนำบ่
แม่นครับผมถือว่า
บ่ธรรมดา
ถือว่าไคแน่อยู่นะครับ
เอาแล้วบัดนี้โตมอนนี่มีชื่อเว้าถึงไงนี่มีความสามารถทางลำก่อนแม่นบ่
ครับ
ลำก่อนนี่ก่อนก่อนสมัยใหม่หรือก่อนย้อนยุค
ย้อนยุคเลยครับของผมสมัยลำอันใส่แคนเต้าเดียวพูนครับ
ก่อนย้อนยุคนั้นสำหรับผู้ผู้หมอลำเก่าๆเด้
แม่นครับตั้งแต่หมอลำแผ่นเสียงหมุนเอาพูนครับรุ่นนั้น
อุ้ยคืออยากฟังแท้
คู่มื้อเนี่ยก็ตายดับหนีไปเบิดแล้วครับหมอลำแต่เก่าๆเขาเจ้าก็ได้เหลือแต่ก่อนไว้ให้อันคนรุ่น
หมอลำเก่าๆนี่ลูกเอื้อนลูกหยังสิดีแห้งเด้
หลัง แม่นครับ
เอาจักหน่อยได้บ่เอาเฉพาะเสียงเบิ่งก่อน
โอ้ยโอ้ยหนอฟ้าเอ้ยฟ้าห้องห่าวคิดถึงข้าวแต่ปางก่อนเดือกท่อใดแห้งอ่อนซ้อนเสียงแค้นดังอ้อมบ้านแค้นเบาจันเป่าสร้างโซ่ยลายซอยใส่ผู้สาวอ่อนซ้อนเดโอ้ยนาโอ้ยเอ้ยนอ
โอ้เสียงโตมอนแบบเสียงใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับหมอลำผู้ชายสมัยกี้เสียงควงเสียงใหญ่จังซี่
แมน แล้วบัดที่นี่หมอลำหมอลำจังสิเขาเจ้าสิสมัยก่อนนี่เขาลำสอดเสาเด้
แม่นครับ
โตมอนเคยไปลำฮอดไส
ผมอันทุกมื้อนี้เพิ่นให้ลำกฎหมายใหม่นี่ว่าตีสองนี่ให้เซาเครื่องแล้วครับนี่ลำก็ขึ้นสองลงสองขึ้นสองทุ่มลงตีสองขึ้นสามทุ่มลงตีสามประมาณนี้ครับ
อืม อืม เออ โอ
ธรรมเนีย้มเพิ่นเพราะว่าช่วงให้คนนอนหั่นนะครับมันก็อันมีอันมลพิษทางเสียงเนาะถ้ามันดึกไปก็ได้คนสินอนบ่หลับ
ได้ เออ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 แล้วบัดที่นี่เจ้าของเทิงเป่าเป็นเทิงล่ำเป็นมันก็เฮ็ดพร้อมกันบ่ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่นครับรายการพร้อมกันบ่ได้
<laughs> แม่นี่ก็ต้องเลือกเอาอันใดอันใดอันใดอันหนึ่งได้นี่
ครับครับ
โตมอนเคยไปเป็นหมอลำอันแบบหมอแคนบ่หรือมีแต่ไปเป็นหมอลำ
หมอลำ เอ่อเคยเป่าเป่าแคนนี่เป่าเล่นครับแต่ว่าเป่าใส่ลำนี่บ่ทันได้ได้เพราะว่ามันยากมันเหมือนรายละเอียดมันเยอะครับแต่ว่าลำนี่ลำได้ครับผมไปลำพอหาอยู่หากินได้
อ๋ อ อืม ครับ นะเดี๋ยวจังไดก็เห็นเห็นลง TikTok นำแม่นบ่เฮ็ด TikTok นำบ่
แม่นครับ
ช่องใดช่องใด
เอ่อช่องโตมรนะครับ
โตมอนเลย
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลย
ครับ
เออยูทอก YouTube ก็มีนำเขาวะ
มีอยู่ครับ YouTube ก็พอได้ลงผลงานไว้พอให้คนเบิ่ง
เออดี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 
ครับ
เมื่อยบ่ตอนนี้เรียนไปนำแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมไปนำ
อ๋อครับพอสู้พอบืนไหวอยู่ครับ
อืม
อืม เฮ็ดอันงานใช้ทุนเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ผมได้ทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตร
เอาได้ทุนบ่ เอ้าสร้างเว้าแท้
แม่นครับ ได้ทุนเรียนฟรี
ได้ตอนปีหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
เขาเขาเบิ่งจากหยังแน่
เอ่อ มาสอบสัมภาษณ์เอาครับ แล้วก็ยื่นผลงานตอนอยู่ อั่น มัธยม
โตมอนยืนอีหยัง
ยื่น portfolio เป็นผลงานแล้วก็มาสอบสัมภาษณ์เอากับอาจารย์คณะศิลปศาสตร์เรานี่นะครับ
ก็คือค่าเทอมบ่ต้องเสีย
แม่น เทอมละหมื่นห้า แปดเทอมก็แสนสองพอดี
โอ้ยดีเนาะดีบ่แบบนี้ดีบ่
ครับ ดีครับ ดีครับ ก็คือมีกฎเหล็กข้อหนึ่งก็คือรักษาเกรดบ่ให้ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์
แล้วโตมอนปัจจุบันเกรดอยู่เท่าใด
ประมาณ สามจุดห้า กว่านี่นะ
โอ้
ถือว่ารักษาได้ดี
โอ้ย่องเจ้าของบ่นี่
รักษาได้ดี <laughs> อาจารย์ก็ตกครับ
<laughs> เออดีดีดีอุ้ยสุดยอดเลยเนาะ
ประมาทบ่ได้
แบบนี้ดีเนาะมี มีเรียนไปนำแล้วก็มีทุนเรียนฟรีนำ
แม่นครับ เชิญชวนทุกคนเด้อ
<coughs>
คันผู้ใดเข้ามาแล้วนั่น ม.อุบลนี่เป็นม.ที่ให้โอกาสแก่คนหลายนะครับ มีทุนนี่ให้มาตลอด ผู้ใดได้ทุนเรียนฟรีนี่แฮ่งสำบายนะครับ
อืม
ค่าเทอมบ่ได้เสีย แล้วมีแค่รักษาเกรดเอา ช่วยเหลือเจ้าของเอา ก็แค่ ก็เป็นส่ำนี้ก็อยู่รอดครับผม
เงินใส่รายเดือนเด้
ก็ผมก็ขอแม่แหน่ กู้ กยศแหน่ เอาแต่ค่าครองชีพครับ
โอ้ได้กู้อยู่แม่นบ่ เออดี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 แต่ก็ สามารถที่จะอยู่ ในการเรียนการอย่างนี้อยู่อย่างมีความสุขเนาะตอนนี้เนาะ
ครับครับ มีหมู่มีหยังกัลยาณมิตรเราหลายครับ เว้ากัน
เออเออเออ
เว้านัวหัวม่วน ม.อุบล
อ่าโอ้ยแต่อีหลีแล้วเขาเจ้าอยากฟังลำล่ะเด้ตอนนี้
เอาเข้ามาลำติล่ะ คันฟังลำก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวปกติแล้วนี่เฮาเฮาสินั่งเป่าแคนหรือว่ายืนเป่าอันใดดี
อ๋อ หยังก็ได้ครับผม แล้วแต่สะดวกเลย
ลองยืนลองยืน
ยืนเนาะครับเนาะ
ยืนซะยืนยืนยืนมามากระเป๋าก็จะอีหยังนี่อยู่อยู่ข้างล่างนั่น
กระเป๋ากระเป๋าลายผ้าคามครับ เป็นอันเอกลักษณ์สกลนครพอดีครับตรงนี้
เออ เป็นไดเรียนหลักสูตรสังคมศึกษานี่เป็นไดครูสังคม
สกลนคร สังคมศึกษานี่เป็นวิชาที่เปิดโลกทัศน์กว้าง มีพาดทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคตครับ มีหาสาระ สิไปว่าแต่สังคมศึกษานี่โบราณบ่ได้ครับ
อืม
เพราะว่ามีอันเศรษฐศาสตร์ มีภูมิศาสตร์
อืม
พอให้ได้ก้าวไปข้างหน้าอยู่นะครับ
โอ
ม่วน้ครับ เป็นวิชาเปิดโลกทัศน์
อาจารย์สอนเนี่ยเป็นไดทั้งอาจารย์เฮา
ใจดีครับผม อาจารย์ก็ได้
เออ
เขาเจ้าก็ให้ความช่วยเหลือ
ได้ออกฝึกสอนแล้วบ่นี่
ฝึกแหละครับ หลักสูตรใหม่นี่ สี่ปีนี่หั่น ฝึกตั้งแต่ปีหนึ่งทั่วราชอาณาจักรเลย
โอ้
บางคนนี่อาจจะสงสัยว่าศิลปศาสตร์ม.ครูม.อุบลเป็นหยังเขาอยู่ศิลปศาสตร์
อืม
อยากสิบอกว่าสสบของม.อุบลของครูม.อุบลนี่เป็นปริญญาตัวเดียวกันกับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม
โอ
ศึกษาศาสตร์บัณฑิต
้
ก็เคยว่าให้บอกพี่น้องไว้เลยว่าบ่ต้องไปอ่ากังวลนะครับว่าสิไปเรียนปบัณฑิตต่อ รับประกันไปเลยว่าหลักสูตรหลักสูตรเฮานี่ผ่านการรับรองจากคุรุสภาแล้ว จบไปสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพแล้วก็สอบบรรจุได้เหมือนกับหลักสูตรทั่วไปมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยทั่วราชอาณาจักรครับผม
ปาดโธคือการันตี
การันตีได้เลย
หม่องนี้มันต้องอาจารย์ตัวออกมาเว้า
แม่นครับ อันนี้เป็นขอเป็นกระบอกเสียงแทนกันแล้วกัน
เออเอาเอาเอา
อะไรก็ได้เว้าแล้ว
ดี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 อ่ะนี่ก็คือนักศึกษาทุนเนาะ
ครับ
เป็นทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตรนะครับอ่าแล้วก็มีความสามารถที่หลากหลายตอนนี้โตมอนจะมา เป่าแคนเอาไล่ได้ดี
ว่าสิเอาลายสีโคตรบูนครับ มันสิออกสีโคตรบูน <laughs> พอเท่านั้นล่ะ
ยาวบ่
เอาจักสองนาทีกับพ่อดอก เอาสั้นๆแค้นๆนะครับเนาะ
อืมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญครับ โอ้ยสั่นกะสั่นคักให้
สั้นๆแค้นๆ <laughs>
เออ โอ้คัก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 